มาไกลถิ่นพี่น้อง สบายดีสบายดี มาเฒ่าขาวพี่น้อง
พาเบิ้งแล้วค่ะ
เอื้อยหญิงแม่
สั่งในออนไลน์
เพิ่นมาเฮือน ก็เลยพาลูกพาแม่เข้ามาหาเพิ่น ไปแม่ร้อยห้าหมู่นะ ไปแม่ห้าหมู่นะ
น้องจะซื้อหยังอะบอกเลยไหม
บอกไม่ไทยพาวนะแม่ลูก ชื่อหยังจัก ชื่อซุกี้
ที่ละ
เขาเอิ้นซุกี้
เว้ยเลย จะประผมหน่อยแหละ
คือกันแหละกับเอื้อยนะบ่มีผม เบิดแล้วนมนี่
อืม ใหญ่แล้วก็มี
หยิบเครื่องไปเฮ้ย ใช้เสื้อซิ่งนะเด้ยายยาย ยาย มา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 เสือจะเรียกเลยนะหิมะ
แกก็เงินเลยนั่นก็พอ ทั้งนี้ก็รอรุ่น
นั่น แล้วโทษยังให้เจ้าเขามาลองเสือลี่เบิ่งคักละนี่นะ
โทรหาไม่ลูกบ่ปืน เคยเจ้าว่าโทรโดย
ไปไปผู้
โทรพ่อบ่เพิ่นแล้ว
อย่ากินมันกับบกองไปกินไป
จะโก ยา
จ้า ระวังเด้อเจ็บเด้อลูกเด้อ ให้น้องลินนะลูกให้น้องลินให้น้องลินให้น้องลิน
รถใหญ่อะบ่เห็น หัวบ่
บ่ดี ไปในผลิตนะบ่ยิ้มนะ
ไปเรียนเออยิ้มไหมลูก
อืม โอ้ยสวยโลดคอยชมกันมือแล้ว
จักหน่อยจักหน่อยมันไปเลย เหยียดตวดมึงเอ้ยบาดนี้
ว้าย
ปี๊บ เสื้อกระแดงเสือกระแดง บ่ได้มันก็งามอยู่ได้แม่ มันก็คืออยู่ได้เนาะอือ
คือแล้วเราคือนุ่ง
อืมคือคืองามแล้ว เออ
มุงามบ่เนี่ย
กับหัว
งามงามงาม ไอเดีย
ล้างกับหัวควัน
แล้วมาเบิ่งดูแม่ใหญ่นี่
เสืองามไปนั่นนั่นนั่นไปนั่นเสืองามเดี๋ยวบุบ้ามันได้
เอาเข้าแน่อันนั้นมันน่ะ
นะไม่ใหญ่เดี๋ยวเสือ
อย่าจอกใส่แข่งสิคือบ่จักแล้วคนจะจอยได้น้อยนะ
เพื่อแล้วคนหน่อยคนจ่อยคนหน่อยแล้วก็คือ
อืม แอะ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 
คือแล้วนี่ก็ได้ เราเคย
อย่าดูดได้ดูดได้ได้นี่นะ
เนี่ยงามบ่เลย
แม่ ได้เสืองามได้
งามบ่ไม่นาย
เสืองามเสยบัดนี้ ป้าศพกระแดงคนกระแดงบัดนี้เสือกระแดงเอาเข้ากันอำลำ
สีแดงมานะ
เออ
นี่นะบ่ได้นุ่งมา
โอ้ยไปเข้ากันแล้วได้แดงกัน
แดงนี้ได้สินคุณน่ะก็แดงนั่นแหละ
เออ เออ
เมื่อจะสินุ่งได้
ป้าโต
ผู้น้ำผมไม่ใหญ่ได้เสืองาม
อำลำเลยบัดนี้
ไม่ใหญ่ได้เสืองามผมไปไปไป
นุ่งเป็นสูตรแล้ว
โอ้ยโอ้ย จะคือไฟนี่จะคือไฟ
กลัวบ่นุ่งอะไรเสือนุ่งมานี่แหละกูยังนุ่งเรืออยู่นี่
ยายจะตู้จะเพิ่นออกไปหาเอาเครื่องมาไปใส่วานนะ เห็นมีสิพาไป
เธอบังด
โทรขึ้นมาดู
โทรทางเบอร์โลดแม่เอ้ยโทรทางสัญญาณน่ะยาก หามาเพียงก็ยาก
ไป ไปเลยแม่ไปเอานม
ไปนะแม่ลูก
ไปไปไปอยู่ตู้เย็นนะ ไปขายไปไปบ่ขึ้นแล้วก็ได้ เออ ใช่ไปมาซื้อน้องกินไป ใช่ ไปน้องบ่ได้ตีน้อง
พูดป้าเธอพามากระบกเด็กนักเรียนเต็มทีบเลย
เดี๋ยวยังพาผู้เด็กผู้หลานกันมาเบิ่งกะลูกผมเห็นกินเบิดแล้ว
อื ม
ใช่
ใจอีไรเอามาลิ้นน้ำเอื้อยนี้
อีมูชวนมาเลย
ติดกับโรงเรียนพี่น้อง เด็กๆออกมาเที่ยวลิ้นเลยนี่ ปะ
นางเตี้ยนะ
ลิ้นน้ำเอื้อยดีๆลูกให้เอื้อยกินแน่ขนมนะได้ไหม ปันเอื้อยมาเบิ่งมาให้ปันเอื้อยเบิ่ง หึ
อีมู
เอาเอาสิไปไหนนั่น
ยังหมายกันอยู่
ไปในแม่นะตกแล้วลูก
อืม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 อยากไปน้ำเขา อืม อายน้องนะลูก แม่ลืมซื้อไดโนเสาร์ให้เฮ้ยแม่ต้องไปสาย ฮะ
เพื่อน มักกินคือกัน
ตาย
บ้าน พากันโยกลงที่
กกได้มากระบกนี่นะ
ตักเด็กบ่ลงมาบ่ลงเน่ากับหาเน่า
หูย ผู้ผ่ายากกว่านี้ก็บ่ไหวคือกันได้
เมื่อแล้วก็ย่าด้วยยาย
หูเอิ้นนะ
ผ้าบ่ได้แล้วก็ย่า
จะได้เบิดแฮงเอาหลานได้
เบิดก็ ฮักครึ่งเบิดก็ผ้าก็ฮักครึ่งเบิดก็เน่า
ถ้าผ่าม่วนผ่าดีก็เป็นตาผ่าอยู่ได้เนาะ
โอ้ยมักมกอันนั้นบ่มีหัวหรอก
ก่อน เศร้าอีกแล้วมี
เสื้อไผแหละ
โนลูกไปเอา
รีดกาวเลยนี่เนาะ
เมียบัก
สองชั้นพู้นแหละ
แค่อันนี้ มันมีบ่มี
มันมันเป็นหยังคือรีดให้สองชั้น
เออแล้วก็อยู่โรงเรียนนั่นแหละ
อืม เออแพรบางๆแบบนี้นั่นแหละ
เออ แค่บางๆ
แล้วต้องหยิบสองชั้นต้องรีดกาวสองชั้นพู้นบ่
ว่ากันน่ะเออแล้วก็นุ่งในบ้านเราสิเปิดเนี่ย
มันรีดได้เซยบ่สองชั้นน่ะ
โอ้ยบ่ขี่โลกข่าวผู้โรงเรียนโลดบ่มีทางข้าม
คือเด้อบัดนี้ตายแล้วบัดนี้ได้เสื้อสีแดง <laughs>
ดูเนาะเอ้ยเพิ่นก็อุ้มเอ้ยเพิ่นเอา
ฮะ ให้ อืม
ไปน้ำเขาได้ขึ้นน้ำเขาได้ เออ โลกก็ดึงเอ้ยเพิ่นแล้วก็ได้
โอ้ย
เขาละห้องอยากไปฉันละห้อง อย่าดึงเนาะ ท่านบอกให้ไปบ่ไปห้องกว่า บ่ยาเอ้ยอ่ะ เอื้อบ่
ตายอุกอ่าง
เอื้อบ่ให้น้อยดอก สิได้นี่เออ เด้อเอ้ยกันจะอุ้ม
แขนบ่ได้หรืออีหยังนี่
มันทางเขาเมียทางได้ โอ้บ่ส่งเลย เอาบ่ลงจังหยัง สาวว่า เนื้อมาน้องอะไร
ไปเฮียนปสองบ่จากหยัง
แต่บ่ได้บ่แม่
ยังบ่ทันเมื่อพี่น้อง
แม่มันเลี้ยงพ่อเลี้ยงด่าลูก
ยังออกลูกยังออก หูหัวนะผมมัดผมมันก็มาหยองแหละ ว่ารวมญาติพี่น้อง โอ้ลมกันเล่น
ว่า จนมันเคน โจ เจอ โอ้ นั่น แม่นี่เฮ็ดนี่
อืม ยังออกลูกมุ พอพอ ปกก่อนสีลมๆ อันนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วมันสีร้อนๆแล้วก็แกะออกให้ มันสีร้อนๆคือว่าก็เลยแกะออกให้ซะ เหมาะสมเหมาะสมพี่น้องบ่นอนค่ะ เพิ่งเติบได้มานอนสุดนี้ เป็นอะไรนาย บ่โล่ง
โทรหาไผเลย
ส่งไปถ่ายคลิป ถ่ายคลิป อาจจะไปช่วยไปอันเที่ยวโลก ลง YouTube เออ <laughs> เบิ่งเอาสิพานำ ห้ามบนปงกล้องกับบ่มีพี่น้อง เบิ่งเราพาไปก่อน
ทิมก็นึงได้เพิ่มนึง
อืม นะ
ผ่าเขาผ่าได้ลายหรือวะบ่
หืม
ได้ลายหรือบ่ผ่าน
ผ่าน
เขาเรียกผ่านได้ลายหรือบ่
เออ จะลายบ่แม่จะพามากับพวก
เออได้ลายเถอะ จะได้แล้ว
อ๋อปะมีถามว่าจะพาได้หลายบ่
เดี๋ยวละ
ยุยุ
ผ่าเบิดนี้ก็จะได้
อืม
เลือกเอาแล้ว
ปะปะ ปะลูกปะ
เป็นแนวอันว่าไพ่เป็นแบบแนวนี้นะ
มุ ปกแห้งบ่ได้ปกลายบ่ได้
อันนี้เป็นตับเป็นโรคตับยังกับเป็นแนวตายกับตายว่าแนวบ่ตายกับบ่ตาย
ปากีดูพี่เราคือไก่อย่างปากีเนาะ เขากับโบยหนุ่มเขายาคือกันก็มีแหนี่แล้ว
ตีป้าบุญมา
ปลาบุญมาน่ะเราเป็นตับนั้น
ตับแข็ง
เออตามยังก็บ่คุย
ตับเหี่ยว
เป็น ถ้าเป็นแนวบ่ตายมันก็บ่ตาย
ทาอะไรไปให้ยานะ เศร้าแล้วบ่เศร้าแล้ว <laughs>
งานยังไงวะ
อ้าวสั่งก็ไปแล่เสือเขาอะ <laughs> สั่งยิบเสือ <laughs>
ลูกร้านนะ ใช้กับทำเป็นโจ๊กกรุงเทพนะ น้อง หมาไม่ จับ ในเงินผู้ว่านะสั่งมาให้นะ ไอ้ป้องนะ หมากไม่ ขามหมากที่ทั้ง ชื่อ โอ้ย ลูกหลานกาไฟกา
พี่น้องบ้านอันนี้บ่มีสัญญาณดอก เรื่องเมืองหอเรือนแต่สิอัพคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเบิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สิเบื่อๆอยู่แต่บ่อนเก่าก็เลยเฒ่าแม่เฒ่าขาวมาก็เลยชวนแม่เฒ่าขาวมาเออชวนอีแม่มาเล่นนำแม่เฒ่าขาวพี่น้อง